แข้งไก่นะครับ สมิธหกแปดหกขีดสี่นะครับ ลาบัดเฟรม แกะเลเซอร์ กันลื่นลงนิ้ว พระอินทร์แฝงสอน ลงน้ำทองเคลือบไม่ลอก